เทรดตามเทรนด์ก็ได้ แล้วทำไม EA Grid ถึงยังทำกำไรได้ วันก่อนผมนั่งคุยในกลุ่มเทรดเดอร์ แล้วมีมือใหม่ถามขึ้นมาว่า พี่ครับ ทำไมยังมีคนใช้ EA Grid กันอยู่เลย ทั้งที่มันดูเสี่ยงมาก สวนเทรนด์ตลอด ถ้าโดนลากทีเดียวก็พังไม่ใช่เหรอ เฮ้ย นี่มันคำถามระดับปรมาจารย์ ไม่ใช่สิ มันคือคำถามพื้นฐานที่หลายคนมองข้าม ผมมาลองวิเคราะห์เล่น ๆ นี่มันเกี่ยวกับ 3 อย่างพร้อมกัน จิตวิทยาของเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ Psychology เทคโนโลยีที่เปลี่ยนการเทรดให้เป็นธุรกิจกึ่งอัตโนมัติ Tech หรืออัลกอริทึม และเศรษฐศาสตร์เบื้องหลังความน่าจะเป็น Econ หรือ Probability ผมนั่งดูผล Backtest ของ EA Grid หลาย ๆ ตัว แล้วมานั่งคิดดู เฮ้ย นี่มัน EA Grid นี่แหละ คือหนึ่งใน boring strategy ที่หวานเจี๊ยบ ถ้ารู้วิธีใช้ เรามาดูตัวเลขหลังบ้านกัน ข้อมูลสมมุติจาก Backtest ระบบเทรดตามเทรนด์ Win Rate อาจจะแค่ 30-40%แต่ RR สูงถึง 1 ต่อ 5 ทำให้ระยะยาวกำไร ระบบ EA Grid Win Rate สูงถึง 80-90%ในการปิดบวกแต่ละรอบ แต่ RR อาจจะติดลบมหาศาล ถ้าโดนลากจนล้างพอร์ต ผลลัพธ์ เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ ทนกับการขาดทุนติดต่อกัน 6 ถึง 7 ครั้งของระบบ Trend Following ไม่ไหว แต่กลับรู้สึกดีกับการเห็นพอร์ตบวกทุกวันของระบบ Grid จิตวิทยาคนเทรดเพราะสมองเราเกลียดการผิดทาง เทรดเดอร์ทุกคนจะรู้ดีว่าการ cut loss คืองานที่ใช้พลังจิตสูงสุด ต้องยอมรับว่าตัวเองคิดผิด ต้องทนเห็นพอร์ตแดง ต้องรอโอกาสใหม่ที่ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ ทั้งหมดนี้มันคือ cognitive dissonance หรือความขัดแย้งในใจที่กินพลังสมองเรามากกว่าที่คิด มันไม่เหนื่อยนิ้ว แต่มันเหนื่อยใจ ธุรกิจ EA Grid เข้าใจเรื่องนี้ดี เลยขายแค่สิ่งเดียว จ่ายค่า EA มาซะ แล้วนายจะได้เห็นพอร์ตบวกเกือบทุกวัน จนกว่าจะถึงวันสิ้นโลก กดซื้อไปหนึ่ง เทคโนโลยี EA Grid คือระบบ automation ที่ทำเงินจากตลาด sideway ต้องควบคุมความเสี่ยงผ่านการบริหาร lot size และ Grid Spacing อย่างระมัดระวัง ไม่งั้นเสี่ยงต่อการโดนลากจนล้างพอร์ตได้ง่าย เบื้องหลัง EA Grid ไม่ได้มีแค่การซื้อถัว แต่มันคือระบบที่แทบไม่ต้องใช้อารมณ์ คำนวณระยะห่าง Grid Spacing อัตโนมัติ ตั้งเป้าหมายกำไรรวมอัตโนมัติ ทำงาน 24 ชั่วโมง โดยที่เราไม่ต้องเฝ้าจอ มีพารามิเตอร์ให้ปรับแต่งเพื่อคุมความเสี่ยง Max Trade Lot Size ผมลองคิดเล่น ๆ นี่มันคือเหมือนเครื่องจักรทำเงิน ที่เก็บเล็กผสมน้อยจากความผันผวนเล็ก ๆ ในตลาด ที่คนส่วนใหญ่มองข้าม เทคเปลี่ยนการเทรดที่ต้องตัดสินใจตลอดเวลา ให้เป็น digital asset ที่ทำงานให้เราเอง EA Grid ทำกำไรไม่ใช่เพราะมันแม่น แต่เพราะมันเข้าใจสถิติของตลาด จากมุมมอง quantitative analysis ตลาด Forex ส่วนใหญ่ประมาณ 70-80%ของเวลาอยู่ในสภาวะ sideway หรือไม่มีเทรนด์ชัดเจน ระบบ Trend Following จะขาดทุนในช่วงเวลานี้ ระบบ Grid จะทำฟาร์มกำไรเล็กๆ น้อยๆ ได้อย่างสม่ำเสมอในช่วงเวลานี้ คนส่วนใหญ่ไม่มองแค่กำไรสูงสุด แต่เขามองความสม่ำเสมอของกระแสเงินสด อะไรที่ทำให้พอร์ตค่อยๆ โตทุกวัน แม้จะเสี่ยง จะรู้สึกดีกว่าการรอคอยเทรนด์ใหญ่ที่ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ สรุป จริงๆ ผมก็เคยใช้ EA Grid ในบัญชีเล็กๆ เหมือนกัน นั่งดูมันทำงานแล้ว โอ้โห มันคือการต่อสู้กับความน่าจะเป็นล้วนๆ ถ้าคุมความเสี่ยงดีๆ มันก็เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังได้ กลยุทธ์ที่ดี ไม่จำเป็นต้องเท่ ไม่ต้องมี Smart Money Concept ไม่ต้องตีฟิโบนาชีเป็นเทพ ขอแค่เข้าใจว่า ตลาดส่วนใหญ่มันน่าเบื่อ Sideway แล้วเราจะเห็นโอกาสในสิ่งที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่มองข้าม EA Grid การเทรดในกรอบราคา การเก็บ swap มันอาจดูน่าเบื่อในสายตาเทรดเดอร์สายเทรนด์ แต่สำหรับคนที่เข้าใจพฤติกรรมที่แท้จริงของตลาด นี่แหละคือ real opportunity ลองมองกราฟเปล่าๆใหม่ โซนไหนที่ราคาวิ่งไปวิ่งมาแบบไร้ทิศทาง นั่นแหละ จุดเริ่มต้นของกลยุทธ์ทำเงินต่อไปของคุณ